ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz ส่งกระจายเสียงจากถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดง กรุงเทพมหานคร
กลับมาคุยกันต่อนะครับ ลักษณะคนที่มีความหวังเรียกว่าสร้างโอกาสให้กับตัวเองสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง3ลักษณะมีอะไรบ้าง ประการที่1ก็คือลงมือทำอย่างดีที่สุด ไม่ใช่เพียงแค่ทำไปวันๆแต่ต้องทำให้ดีที่สุด ในทุกบทบาทในทุกหน้าที่ในความรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ต้องทำให้ดีที่สุด นั่นแหละครับ คนที่เรียกว่าลักษณะคนที่มีความหวังคนที่มีความหวังจะเห็นโอกาสและลงมือทำมันอย่างดี ไม่นิ่งเฉย ไม่รอให้โชคชะตาฟ้าดินกำหนด ไม่รอคอยโชควาสนา แต่ว่าจะค้นหาโอกาสอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าวิ่งเข้าหาโอกาส หน้าที่ของเราก็คือลงมือทำอย่างดีที่สุด เปรียบเทียบภาพเหมือนอวัยวะครับ อวัยวะในร่างกายที่ทุกส่วนทำงานอย่างดีสอดรับสอดคล้องกัน แต่ละอวัยวะต่างทำหน้าที่ของมันไม่มาทะเลาะกันเอง บางคนอาจจะบอกว่ามันก็มีนะบางอวัยวะที่ทะเลาะกันนะเช่น ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ <laughs> จะเริ่มเป็นเพลงแล้ว ก็มีบ้างที่อาจจะเป็นแบบนั้นมีการกระทบกระทั่งกันในอวัยวะสองสิ่งนี้ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเจ็บไหมล่ะครับ แน่นอนมันเจ็บและมันไม่ใช่เจ็บแค่ลิ้นด้วย แต่อวัยวะอื่นก็พลอยเจ็บไปด้วย บางทีพอลิ้นกับฟันมันมีกระทบกันมันเจ็บที่ลิ้นเนี่ยนอนก็ไม่ค่อยสบายถูกไหมไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว เพราะมันเจ็บที่ลิ้นไงครับ นี่เรียกว่าพะวงซึ่งกันและกันในร่างกายในอวัยวะของร่างกายนี้ฉะนั้นหากเรารู้บทบาทหน้าที่ของเรา ไม่ว่าเราจะอยู่ในบทบาทหน้าที่ไหนก็ตามและทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด นั่นแหละครับสุดยอด มันมีเคล็ดลับของการทำหน้าที่ของเราเปรียบเทียบเหมือนกับนิ้วทั้ง5นิ้ว คุณผู้ฟังลองเอานิ้วขึ้นมาสิครับ มือของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วย5นิ้วถูกไหม นิ้วโป้ง ถ้าพูดถึงนิ้วโป้งก็คือชื่นชมชมเชย ยกย่องให้เกียรติ ถ้าพูดถึงนิ้วชี้ล่ะ บางคนอาจจะบอกว่านิ้วชี้ก็คือสั่งการ <laughs> อย่างเดียว ไม่ใช่ครับ นิ้วชี้ก็คือการนำทิศนำทาง พากันไปในทางที่ดีนี่คือนิ้วชี้ ส่วนนิ้วกลางก็คือการจัดสมดุลเพราะอยู่ตรงกลางถูกไหมครับ การถ่วงดุลถูกผิดชัดเจน ไม่ใช่เข้าข้างใครซี้ซั้วไปหมด อันนี้เรียกว่าไม่สมดุล ฉะนั้นเวลาที่เราทำอะไรก็ตามนะครับ ในบทบาทหน้าที่ของเราบางทีเราเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ เราก็ต้องมีการจัดวางสมดุลในลักษณะของการดูแลงาน ให้สู่ระบบที่ถูกต้องและถ่วงดุลกันได้ นิ้วต่อไปก็คือนิ้วนาง ถ้าสัญลักษณ์ของนิ้วนางแน่นอนครับ หลายคนก็จะนึกถึงความรัก ฉะนั้นแสดงว่ามันจะต้องแสดงออกในความรักที่มีด้วย และก็ส่วนนิ้วก้อยอีกนิ้วหนึ่งก็คือการคืนดีการยกโทษและการให้อภัย เวลาเราจะทำอะไรก็ตามนะครับ ทุกท่าน เอามือขึ้นมาแล้วเราเห็น5นิ้วแล้วเราใช้สิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบครับนิ้วโป้งเราชื่นชมคนอื่นไหมนิ้วชี้เราเป็นคนที่นำทิศนำทางคนได้ไหมนิ้วกลางเราเป็นคนที่จัดวางสมดุลอย่างดีไหมนิ้วนางเป็นคนที่แสดงออกในความรักไหมนิ้วก้อยคืนดีให้อภัยยกโทษได้ไหมบางทีมีคนมาทำผิดกับเราถามว่าเราจดจำความผิดตลอดไหมไม่ครับหลักที่เราควรจะมีก็คือการที่ไม่จดจำความผิดของใครแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ใครทำสิ่งดีเราชื่นชมสิ่งนั้นและจดจำสิ่งที่ดีของคนแต่ละคนมนุษย์ทุกคนนะครับไม่มีใครแล้วครับที่ perfect สมบูรณ์ดีไปหมดดีทุกอย่างตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านั่นภาพภายนอกครับแต่คำว่าดีในความหมายนี้ถามว่าดีทั้งหมดเลยดีจิตใจก็ดีรูปลักษณ์ก็ดีทุกอย่างดีไปหมดโอ้ my god นี่มันคือเทพบุตรของฉันเลยเทพธิดาของฉันเลยไม่ครับไม่มีมนุษย์คนไหนที่สมบูรณ์ขนาดนั้นทุกคนมีความบกพร่องในตัวของตัวเองแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราไม่ได้จดจำความบกพร่องของใครแต่เรามองในส่วนดีของกันและกันเสมอเคล็ดลับนิ้วทั้ง5นี้เอาไปใช้ได้ครับในที่ทำงานของท่านหรือในครอบครัวของท่านเวลาที่ท่านเองนั้นจะทำอะไรก็ตามหรือประสบปัญหาอะไรก็ตามเอานิ้วขึ้นมาคือชูมือขึ้นมาและดูซิว่าเราบกพร่องเรื่องไหนใน5นิ้วนี้ชื่นชมไหมนิ้วโป้งนำทิศนำทางคนเป็นไหมจัดสมดุลได้เป็นนะนิ้วกลางนิ้วนางแสดงออกความรักไหมบางทีเราไม่ได้แสดงออกความรักไงเราเป็นคนนิ่งๆเฉยๆทื่อๆบื้อๆเวลาพูดจาแม่ขออภัยบางทีอาจจะกระทบใจใครบางครั้งเวลาพูดจาอะไรไปก็ตามเนี่ยโอ้โหไม่ค่อยเข้าหูใครเลยเพราะว่าเราแสดงออกความรักไม่ค่อยเป็นนี่คือ Unity of Love นะครับฉะนั้นเราจะต้องปรับเปลี่ยนความคิดปรับเปลี่ยนชีวิตของเราแสดงออกความรักได้กับคนแล้วให้อภัยคนได้คือนิ้วก้อย เวลาเราเจอสถานการณ์ใดก็ตามเอามือขึ้นมาแล้วเห็น5นิ้วนึกถึงสิ่งที่ผมบอกนี้นะครับ หากวันนี้เรามีความหวังในใจเราก็จะแสดงออกเป็นการกระทำได้มีความรักที่เต็มใจในการทำงานหนักภาคเพียรไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคความทุกข์ยากใดๆทุกท่านครับเราทำสิ่งใดก็ตามนะครับถ้าเราทำด้วยความรักเนี่ยมันจะทำให้เรามีกำลังใจในการทำสิ่งนั้นอย่าง ไม่ย่อท้อและไม่ว่าเราจะเจอสิ่งใดเจออุปสรรคเจอปัญหาใดก็ตามเราจะไม่เคยถอยเลยครับเพราะนั่นคือสิ่งที่เราทำด้วยความรักที่อยู่ในใจถึงบอกบางทีบางครั้งเนี่ยหนุ่มสาวเห็นไหมตอนที่เรารักใครสักคนเนี่ยเรารู้สึกโอ้โหอุปสรรคมันเยอะแต่เราไม่เคยกลัวอุปสรรคเลยแม้รู้สึกว่าขวากหนามมันมากเราไม่เคยกลัวเลยว่าขวากหนามนั้นมันจะขวางกั้นความรักของเราได้มันจะมีความพยายามบางสิ่งที่ผลักดันอยู่ข้างในแล้วทำให้เราเองนั้นสามารถทำบางอย่างได้เช่นเดียวกันครับถ้าท่านจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จถ้าท่านจะสร้างกำลังใจให้กับตัวท่านเองในการลงมือทำท่านต้องมีความรักในสิ่งที่ท่านทำด้วยโอเคไหมครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับและกลับมาในประเด็นที่2คืออะไรพักสักครู่ครับ
ขับเคลื่อนทุกๆพลังแห่งรักไปด้วยกันกับเดวิดพอสในรายการ Unity of Love
ดันให้ชีวิตไปสู่ความสำเร็จได้ ประการที่2ก็คือทำอย่างมีสติปัญญา เรื่องของสติปัญญาเนี่ยผมพูดบ่อยมากในรายการนี้นะครับ สติก็คือการควบคุมตัวเองได้ ไตร่ตรองได้ คิดเป็น ส่วนปัญญาก็คือความรู้ความสามารถที่เรามีซึ่งสามารถเพิ่มเติมได้ ฉะนั้นสติปัญญาก็คือการใช้ความรู้ความสามารถที่มีคิดไตร่ตรองประยุกต์ใช้และควบคุมมันได้คนที่มีความหวังจะทำสิ่งใดต้องมีความคิดมีสติปัญญาว่าเราทำแล้วมันเกิดผลดีผลเสียหรือทำและสำเร็จอย่างไรหรือรู้จักประเมินในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นมันจะทำให้เกิดผลอย่างไรถ้าเราใช้สติปัญญาอย่างนี้เราจะคิดวิเคราะห์แยกแยะสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้มีพระราชาเมืองหนึ่งครับเมื่อมีแม่สองคนมาเข้าเฝ้าพระราชาเพราะอยากจะให้ตัดสินความว่าที่ลูกเพิ่งคลอดนั้นเป็นของใครเพราะต่างฝ่ายต่างก็บอกว่านี่คือลูกของฉันไม่มีใครยอมใครให้พระราชาช่วยตัดสินความหน่อยพระราชาเมื่อได้ฟังดังนั้นก็ถามว่าพวกเจ้าแน่ใจนะว่าเด็กเล็กคนนี้เป็นลูกของเจ้า หญิงทั้งสองก็ตอบเหมือนกันเลยว่าใช่เพคะนี่แหละลูกของหม่อมฉัน พระราชาจึงตรัสว่า ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำเช่นไรเพราะเจ้าทั้งสองต่างก็อ้างว่าเป็นแม่ของเด็กคนนี้เอาละเอาอย่างนี้ละกันทหารเอาดาบมาพาเด็กคนนี้ออกเป็นสองท่อนแล้วก็แบ่งกันไปคนละครึ่งหญิงคนหนึ่งเมื่อได้ยินดังนั้นจึงบอกพระราชาว่าพระองค์ยุติธรรมมากแต่หญิงอีกคนหนึ่งกล่าวว่าหากเป็นเช่นนั้นขอให้ยกเด็กคนนี้ให้กับหญิงอีกคนเถิดหม่อมฉันไม่ต้องการแล้วพระราชาจึงตรัสว่าเรารู้แล้วว่าใครเป็นแม่คุณผู้ฟังคิดว่าใครเป็นแม่ครับคนที่เป็นแม่ก็คือคนที่ไม่ต้องการให้ลูกของตัวเองเสียชีวิตจากการผ่าแบ่งครึ่งจึงยินดียกลูกของตัวเองให้กับหญิงอีกฝั่งหนึ่งอีกคนหนึ่งได้นี่คือสิ่งที่เป็นความชาญฉลาดของพระราชาที่ใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาและสถานการณ์ ฉะนั้นชีวิตของเราครับบางทีบางครั้งเราเผชิญหลายสิ่งในการดำเนินชีวิตในโลกนี้เราอาจจะเจอสิ่งที่หนักบ้างเจอสิ่งที่เบาบ้างแต่สิ่งสำคัญที่สุดมันไม่ใช่เรื่องของสถานการณ์แต่มันเป็นเรื่องของสติปัญญาที่เราจะใช้ในการแก้ปัญหาประยุกต์ใช้ในสถานการณ์อย่างนั้นเพื่อจะหลุดพ้นหลุดรอดจากปัญหาที่เผชิญนั้นอย่างไรในสมัยก่อนที่ยังมีการออกรบเพื่อแย่งชิงดินแดนกันอยู่ได้มีแม่ทัพคนหนึ่งที่เล่นหมากล้อมเก่งมากตั้งแต่เขาได้ประลองฝีมือมาเขายังไม่เคยแพ้ใครเลยสักคนเดียวในชีวิตนี้ อยู่มาวันหนึ่งได้มีคำสั่งจากแม่ทัพคนนี้ยกทัพเพื่อไปปกป้องการรุกรานของศัตรูเมื่อต้องออกเดินทางผ่านหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีบ้านไม้หลังหนึ่งที่ติดป้ายว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เล่นหมากล้อมเก่งอันดับหนึ่งของระดับประเทศเมื่อแม่ทัพได้เห็นป้ายก็เกิดความอยากลองจึงได้บอกให้ทหารแวะพักที่หมู่บ้านนี้ก่อนแล้วแม่ทัพก็เดินหายเข้าไปในบ้านหลังเล็กๆนั้นเพื่อจะประลองฝีมือกับเจ้าของบ้านเมื่อเล่นจนจบผลปรากฏว่า แม่ทัพชนะทั้ง3ตารวดเป็นที่พึงพอใจแก่แม่ทัพอย่างมากว่าเฮ้ยยังไงฉันก็เก่งที่สุดฉะนั้นปลดป้ายลงเถอะก่อนจะออกเดินทางแม่ทัพจึงบอกว่าให้รีบเอาป้ายลงซะเพราะว่าเจ้านั้นไม่ได้เก่งที่สุดอีกต่อไปแล้วไม่นานเมื่อแม่ทัพกลับมาด้วยความภาคภูมิใจจากการออกรบที่ชายแดนแล้วได้รับชัยชนะกลับมาก็เดินผ่านหมู่บ้านหลังเดิมอีกแล้วก็กลับไปมองเห็นป้ายที่บ้านหลังนั้นติดไว้เหมือนเดิมจึงเข้าไปถามเจ้าของบ้านว่าทำไมเจ้าจึงยังไม่ยอมเอาป้ายลงสักทีทั้งทั้งที่เจ้าแพ้ข้าทั้งสามตารวดเจ้าของบ้านจึงได้ท้าแม่ทัพอีกครั้งในการที่จะเล่นหมากล้อมด้วยกัน ผลปรากฏว่าแม่ทัพแพ้ทั้งสามตารวดทำให้แม่ทัพเกิดความสงสัยจึงถามขึ้นมาว่าครั้งที่แล้วเจ้าแพ้ข้าทั้งสามตาทำไมครั้งนี้ฝีมือของเจ้าจึงเก่งขนาดนี้เจ้าของบ้านจึงตอบว่าครั้งก่อน ข้ารู้ว่าท่านกำลังจะไปออกรบเพื่อบ้านเมืองของเรา ข้าจึงยอมออมมือให้เพราะถ้าข้าเล่นชนะท่านตั้งแต่ครั้งนั้นท่านคงจะหมดขวัญกำลังใจแล้วก็จะทำให้เกิดการแพ้ศึกกลับมาแต่ครั้งนี้ข้าไม่ออมมือเพราะท่านได้ชนะศึกกลับมาแล้วข้อคิดครับคนที่เก่งจริงคือคนที่ชนะได้แต่ไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้งคนที่มีความหวังใจต้องทันเกมต้องมีสติปัญญาและสามารถฟันฝ่าอุปสรรคหรือสถานการณ์ที่เผชิญอยู่นั้นได้พักสักครู่นะครับและกลับมาในช่วงต่อไปในประการที่3ครับ
ขับเคลื่อนทุกๆพลังแห่งรักไปด้วยกันกับเดวิดพอสในรายการ Unity of Love
คุณกำลังอยู่กับ Unity of Love และผมเดวิดพอสนะครับซึ่งวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของลักษณะคนที่มีความหวังเพื่อสร้างกำลังใจประการที่1ก็คือลงมือทำทันทีประการที่2มีสติปัญญาและประการที่3ที่เรากำลังจะพูดถึงคือรอคอยเวลาของความสำเร็จ คนที่มีความหวังย่อมรอคอยเวลาที่คว้าชัยชนะหรือความสำเร็จไม่มีวันเลิกลาไม่เสร็จไม่เลิกรออย่างมีความหวังไม่ขึ้นอยู่กับเวลาและสถานการณ์ด้วยเพราะเชื่อว่าทุกสิ่งนั้นสามารถเป็นไปได้การรอคอยในเป็นเรื่องสำคัญนะครับบางทีบางครั้งรู้สึกทรมานใจมากเมื่อไหร่อะเมื่อไหร่มันจะสำเร็จเมื่อไหร่มันจะถึงเมื่อไหร่มันจะใช้การได้เมื่อไหร่เราจะถึงซึ่งเส้นชัยเมื่อไหร่เราจะมีชัยชนะเมื่อไหร่เราจะ เมื่อไหร่ฉะนั้นมันมีเรื่องของเวลามันทำให้เกิดความรู้สึกว่าโอ้ยมันทรมานใจเหลือเกินมีชายคนหนึ่งครับ ชายคนหนึ่งเห็นป้ายขายที่ดินปักอยู่บอกว่าที่ดินแปลงนี้ขายในราคาพิเศษ จึงสนใจซื้อไว้ต่อมาเขาได้สำรวจที่ดินที่เขาซื้อไว้พบว่าน่าจะเป็นแหล่งทรัพยากรใต้ดินที่มีคุณค่านั่นคือน้ำมัน เขาจึงนำเครื่องเจาะมาขุดเจาะที่ที่ดินของเขาลึกลงไปเรื่อยๆลึกลงไปเรื่อยๆแต่ไม่ว่าเขาจะขุดเจาะแค่ไหนก็ตามสุดท้ายเขาก็ไม่พบน้ำมันตามที่คาดหวัง เขาจึงถอดใจ และติดป้ายประกาศขายที่ดินของเขาที่ซื้อมานั้นว่า ที่ดินนี้ขายในราคาพิเศษและที่นี่มีน้ำมัน ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งผ่านมาและสนใจที่จะซื้อที่ดินแปลงดังกล่าว จึงซื้อมาในราคาพิเศษนั้น หลังจากนั้นเขาก็ได้นำเครื่องจักรมาในที่ดินแล้วขุดเจาะต่อจากชายคนแรกที่ได้ขุดเจาะไว้แล้ว ในขณะที่เขาขุดเจาะลงไปเพียงแค่6 ฟุตเท่านั้น น้ำมันก็พุ่งขึ้นมาเขากลายเป็นเศรษฐีน้ำมันในที่สุดชายคนแรกที่ขายที่ดินนั้นทราบข่าวจึงเกิดความเศร้าใจแล้วก็เขียนป้ายเตือนสติตัวเองไว้ตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานด้วยคำว่าอีก6 ฟุตเท่านั้น บางทีเราเป็นแบบนี้ครับเราไม่ค่อยรอคอยเราไม่ค่อยอดทนเราใจร้อนเรารีบสรุปเราไม่ค่อยนิ่งสุดท้ายเราก็จะพลาดสิ่งที่ดีพลาดของดีในชีวิตเหมือนชายคนนี้ ถ้าเขาอดทนทำอีกหน่อยเขาเจาะลงไปอีกหน่อยเขาคาดหวังรอคอยอีกหน่อยสุดท้ายเขาจะได้เป็นเศรษฐีในที่สุดฉะนั้นขอให้ชีวิตของเรานั้นได้รู้จังหวะรู้เวลารอคอยสิ่งดีทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสัตย์ซื่อสิ่งใดก็ตามที่เราต้องทำเราจะทำสิ่งนั้นอย่างดีที่สุดขอให้ความสัตย์ซื่อมุ่งมั่นและการรอคอยนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับ3ประการที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้เพื่อชีวิตของเราซึ่งเป็นคนที่มีความหวังนั้นสามารถสร้างกำลังใจให้เกิดขึ้นได้ลงมือทำอย่างดีที่สุดทำอย่างมีสติปัญญาและรอคอยเวลาแห่งความสำเร็จนี่คือ Unity of Love พักสักครู่นะครับ
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz ส่งกระจายเสียงจากถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร